สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Hermit นะคะ สี่ถ้วย The Hermit สี่ถ้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ใครบางคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะนะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครนะคะ อยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคนเดียวนะคะ อยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ถ้ารู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะคะนะให้ไปวัดนะคะ ไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญนะคะน่าจะเขาเรียกว่าจะเสริมสนับสมาธิสติปัญญาให้กับเรานะคะน่าจะมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะสามถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะสามถ้วยสิบถ้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานแต่งงานนะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะ หรือเรียกว่าจะพูดจะคุยนะคะ บางคนก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ ด้านร้านอาหารได้ด้วยนะคะด้านของความรักนะคะ ใครบางคนอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะนะการจัดเตรียมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะนะคนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ สุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ เจ็บคอนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ รวมทั้งโรคผิวหนังนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซี นะคะ มีเลขเก้าสี่สามศูนย์นะคะ เก้าสี่สามศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์สิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันบางคนอยู่กับบ้านอยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับคนรักนะคะนะเรียกว่าจะกินจะทานนะคะนะอาหารเต็มโต๊ะนะคะ ความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะอัศวิน เหรียญนะคะมีโอกาสได้รับ ข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนนะคะนะมีโอกาสได้ลงทุนนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะนะมีดวงลงทุนนะคะเรียกว่ามีมีโอกาสที่จะต้องอการลงทุนบางสิ่งบางอย่างใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ เดินทางในช่วงนี้นะคะเสี่ยงโชคไว้บ้างมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ นะ The Magician นะคะการเริ่มต้นงานใหม่นะคะบางคนก็กำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่ปฏิ เกี่ยวข้องกับต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะหรือกำลังคิดอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์ในช่วงนี้ทำได้นะคะคนวันจันทร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรในช่วงนี้นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะเรียกว่าพูดเก่งคุยเก่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะดีมากนะคะ นะ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนทำงานควบคู่สองสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะเรียกว่า สติปัญญานะคะงานอย่างเดียวไม่พออกพอใจนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The Death นะคะนะจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายนะคะหรือไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการเงินนะคะมีโอกาสนำรถเข้าอู่เข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้รถใหม่ซื้อรถใหม่นะคะซ่อมไม่ไหวแล้วนะคะเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะนะมีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย นะคะส่วนโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะหรือ เลขจากยวดยานพาหนะด้วยนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะนี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะโหยสิบถ้วย คนวันอังคารนะคะสิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ แปดไม้เท้างานเยอะงานมากความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายบางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะนะอยาก บางคนอยากเพิ่มงานนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ก็เรียกว่ามีสติมีปัญญามีความละเอียดมีความรอบคอบเก้าเหรียญนะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามามีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนได้นะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะเรียกว่าออเดอร์นะคะอาจจะได้จากผู้หญิงนะคะเห็นลูกค้านะคะขาวบางเดินเข้ามาก็ดูแล take care นะคะหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารโอ้โหดวงดีนะคะ The Sun นะคะ The Sun เก้าเหรียญนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจาก จากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ The Sun นะคะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์นะคะนะใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานหรือว่ามีบริษัทที่อาจจะได้บริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะหรือมั่นคงกว่าเดิมนะคะ นะการ ใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะนะเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ว่าอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ บางคนนะคะใครที่ คบกันอยู่แล้วเจอกันอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาส เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะงานแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยมีโอกาสมีลูกนะคะมีมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารเพิ่มนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านอย่างอย่างที่บอกนะคะมีโอกาสมีลูกนะคะมีโอกาสมีเอ่อเขาเรียกว่าทายาทใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะคะศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ สามไม้เท้าในช่วงนี้คนวันพุธนะคะนะใครหลายๆคนนะคะอยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะนะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะเรียกว่าว่างไม่ได้ว่างแล้วก็จินตนาการไปก่อนนะคะขวัญไปก่อนนะคะนะแต่ ด้านของการงานนะคะ คุณก็ยังมีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ เรียกว่าความขยันความอดทนความมุ่งมั่นนะคะ บางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะนะหรือทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะสิบเหรียญนะคะ ความโชคดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงิน ก็จะมีเงินเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนอาจจะเป็นเงินก้อนนะคะก็ได้นะคะนะเรียกว่าความสำเร็จนะคะ ธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ อัศวินดาบนะคะ การเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะนะด้านของการงานก็พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะนะการเดินทางในช่วงนี้นะคะ จะไปแบบกระทันหันรีบไปรีบกลับได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะนะความรักนะคะ ความรักก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจได้นะคะนะแต่สำหรับใครบางคนนะคะยังเขาเรียกว่ายัง คุย หลายๆคนนะคะ ยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะคะ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันพฤหัสนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะก็เรียกว่ามีเข้ามามากมายนะคะนะอยากจะ ทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะก็เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะ ภาระนะคะเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะนะบางคน เขาเรียกว่ามีภาระนะคะก็ค่อนข้างจะหนักนะคะนะจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะ แต่ก็รอดนะคะ รอดแล้วก็ไหวนะคะ นะมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของเราก็ได้ด้วยนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบมากมาย หรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังนะคะ โรงงานใหญ่ๆพวกนี้นะคะ งานเยอะมากนะคะ นะระวังต้องยกของหนักๆปวดหลังปวดตามกล้ามเนื้อปวดแขนปวดขาพวกนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เดอะสตาร์นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวังความฝันความจินตนาการนะคะนะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะนะแจมตลาดได้ดีนะคะ เรียกว่าลูกค้าจองเต็มนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่ออะไรกับใครนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ ต้องใช้ต้องใช้เขาเรียกว่าต้องใช้คำพูดให้มีประโยชน์ ต้องใช้คำพูดให้เขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะ The Lover นะคะนะจะพูดจะคุยจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ ก็บางคนก็เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะนะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะก็มีโอกาสไปพบกับคนคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจหรือบางคนอาจจะเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะนะอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้ด้วยนะคะ นะเพราะว่าเจ็ดถ้วยนะคะ ยังจินตนาการยังช่างเลือกอยู่นะคะ ยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองนะคะ ก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคนรัก ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพ่อยิบซีนะคะ มีเลขเจ็ดศูนย์เจ็ด หกนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ สองไม้เท้าคนวันศุกร์นะคะสองไม้เท้านะคะ การมองการไกลนะคะ มองไปถึงวันข้างหน้ามองไปถึงอนาคตนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าด้านของการงานนะคะ มีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ บางคนทำงานควบคู่นะคะสองสามอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้ได้ดีนะคะนะอาจจะมีคนเข้ามาขอคำชี้แนะขอคำปรึกษานะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะดวงของคุณนะคะกำลังจะมีความโชคดีนะคะคิงเหรียญนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ หรือเรียกว่าการเงินการค้าการขายการงานที่ทำอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ อาจจะมีออเดอร์ปังๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะเจ็ดเหรียญนะคะ ก็คนวันอาทิตย์ขอโทษคนวันศุกร์นะคะคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีนะคะ รายรับรายจ่ายคำนวณการเงินนะคะนะจะใช้จะจ่ายอะไรเขาเรียกว่ามีความละเอียดนะคะ แล้วก็รอบคอบนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะ ละเอียดดีนะคะ แล้วก็รอบคอบมากด้วยนะคะ นะอัศวินเหรียญนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ การเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดมือนะคะ ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะนะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงาน ใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ จะมีคนชักจูง จะมีคนแนะนำให้ไปทำงานด้วย หรือเรียกว่าชี้แนวทางชี้แนะให้เรานะคะ ได้รับรู้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเขาเรียกว่าคนรักนะคะยังให้ความช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนมาทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียล นะคะเป็นได้ถึงต่างชาติได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขสองศูนย์เจ็ด ศูนย์นะคะสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะคนวันเสาร์นะคะ มีดวงเดินทางมีเขาเรียกว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะหรือใครที่ทำงานทางด้านประเภท ออนไลน์นะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารงานทางด้านประเภทขนส่งนะคะนะหรือส่งถึงที่นะคะ Delivery นะคะพวกนี้นะคะนะค่อนข้างจะโดดเด่นเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะนะโลกออนไลน์ดีมากนะคะ แปดดาบนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้หมอนัดหรือเปล่านะคะหรือเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะรวมทั้งอาจจะเขาเรียกว่าได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครได้ด้วยนะคะ สิบดาบสิบดาบแปดดาบนะคะสุขภาพของตัวเองก็ต้องระวังนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านประเภทการทุบการขุดการเจาะแพทย์หมอพยาบาลนะคะก่อสร้างคนขายประกันนะคะงานทางด้านมูลนิธินะคะ นะประเภทเสียสละพวกนี้นะคะงานเยอะมากนะคะหรือแม้กระทั่งหมอดูนะคะนะจะมีคนเข้ามาขอคำชี้แนะขอคำปรึกษานะคะเรียกว่างานเยอะงานมากนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะคะเนี่ยรายจ่ายหมดเลยนะคะรายจ่ายนะคะความรับผิดชอบนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมก็ได้นะคะอาจจะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการทุบการขุดการเจาะซ่อมน่นซ่อมนี่น่นพังนี่พังน่นเสียนี่เสียนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The Moon นะคะนะความกังวลใจนะคะนะเป็นห่วงเกี่ยวกับคนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านบางคนนะคะนะเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะก็เขาเรียกว่ามีความ กังวลนะคะ พักผ่อนน้อยด้วยนะคะคนวันเสาร์นะคะนอนไม่หลับนะคะ นะหลับไม่สนิทนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องบางคนถึงกับต้องกินยานอนหลับทานยานอนหลับได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพพักผ่อนเยอะๆนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังความดันนะคะ นะปวดหัวไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะเพราะว่าความพักผ่อนของเรามันน้อยนะคะนะรวมทั้งการทานน้ำก็ต้องทานน้ำเยอะๆนะคะ นะมองโดยภาพรวมนะคะคนวันเสาร์นะคะ นะก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพนะคะหรือไปเยี่ยมคนป่วยนะคะบางคนมีผู้ป่วยอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักในช่วงนี้ของคนที่มีคู่ครองนะคะนะระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งนะคะอารมณ์ในช่วงนี้นะคะผันผวนแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ นะบางอารมณ์ก็เขาเรียกว่าอยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์นะคะนะมันมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะบางคนถึงขั้นทะเลาะทะยาได้เลยนะคะนะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดเอาเรื่องเดิมๆมาคุยด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ นะก็บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็ อยากมีคู่นะคะความรู้สึกนะคะ นะอารมณ์ในช่วงนี้นะคะเรียกว่าอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะคะโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สี่แปดเก้าแปดนะคะสี่แปดเก้าแปดนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ